สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ช่อง YouTube สาวสีขอพาเลาะนะครับ วันนี้นะครับเดินทางมาที่ต้นบักขามใหญ่เด้อพี่น้องนะครับผมวันนี้น้องเฟิร์นนะครับ แก้ความฝันแล้วก็ได้เลขความฝันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องนะครับผมวันนี้เป็นมื้อสันวันดีนะครับน้องเฟิร์นนะครับสิปล่อยตัวเลขนะครับเลขเด็ดนะครับเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพอดีงวด ที่แล้วนะครับน้องเฟิร์นก็ได้ หลายนะครับถูกมาตรงๆเลยนะครับสำหรับ สี่สามน้องเฟิร์นนะครับแล้วก็ได้มาเส้นหัวหมูเด้อพี่น้องนะครับผมเอาผู้ใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube สาวสีขอพาเลาะน้ำเนียกันแล้วกันนะครับวันนี้น้องเฟิร์นจะได้ตัวไหนจะได้เลขเด็ดอะไรไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านนะครับกดติดตามรอนะครับอ่ะรอสักครู่นะครับ อ่ะนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็ได้ เวลาแล้วนะครับได้เลิกงามย่ำดีนะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ท่านขุนแล้วก็ ปาซอกระดูกผีนะครับ ที่เป็นเจ้าพิธีเมื่อนี้เนาะนะครับ กำลังทำพิธีบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะครับแล้วก็จะได้มาเซ่นไหว้นะครับ ที่ บนไหว้นะครับก็คือหัวหมูนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ พี่น้องถูกกันหลายนะครับถูกกันหลายน้ำนะครับสำหรับงวดวันที่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนาะนะครับเอามื่อนี้นะครับน้องเฟิร์นนะครับน้องเฟิร์นปล่อยแน่นอนเด้อนะครับผมปล่อยแน่นอนนะครับสำหรับเลขฝันของน้องเฟิร์นนะครับเอ่อเป็นอ่าปู่เหลิมนะครับเป็น เลข เด็ดของปู่เหลิมนะครับที่มาเข้าความฝันของน้องเฟิร์นนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ของน้องเฟิร์นเนาะเป็นที่บ้านของน้องเฟิร์นนะครับ น้องเฟิร์นนี่ได้โชคได้ลาภมานะครับ สองปีแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับแต่ว่ากับปิดข่าวเงียบนะครับมาปีนี้น้องเฟิร์นเก็บไปอยู่นะครับเพราะว่ามีคนไปล่วงลับความลับได้นะครับไอพี่น้องคนละไลค์คนละแชร์นะครับวันนี้นะครับปล่อยแน่นอนนะครับสำหรับของน้องเฟิร์นเนาะนะครับผมแนวทางน้องเฟิร์น เอาพอได้เข้ามาแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามช่อง YouTube สาวสีขอพาเลาะน้ำในกันแล้วกันนะครับ มื้อนี้ได้แน่นอนนะครับได้แน่นอนเนาะได้แน่นอนเนาะ นะครับ คนละไลค์คนละแชร์เด้อนะครับผม วันนี้เรามาติดตามแนวทางของน้องเฟิร์นนะครับเลขความฝันของน้องเฟิร์นนะครับสิได้ตัวไหนนะครับอีกสักครู่เนาะ นะครับพี่น้องมาเยอะเลยนะครับแล้วก็จะมีเลขหางประทัดด้วยนะครับ จะมีเลขหางประทัดด้วยเด้อนะครับผมสวัสดีครับน้องเฟิร์นสวัสดีครับนี่นะครับ น้องเฟิร์นคนอืม
หลายๆช่องนะครับ ที่ผมทำตอนนั้นเนาะ
ปลาสอเรานี่บ่
ครับ
ปลาโซกระดูกผีเนาะ
สอกระดูกผี
มาเป็นเจ้าพิธีวันนี้เป็นท่านขุน
อ่า
อ่าเป็นท่านขุนบอกล่าว
ก็ท่านคุณก็ได้ก็เรียก ทางไม่ก็เรียกว่าเรียกว่าเอาทม
อื
เอาทม
ม
อ่าไทยก็เรียกพ่อใหญ่
พ่อใหญ่เนาะ
ถ้าเขมรก็เรียกว่าเอาทม
อ๋อ เอาทม
อืม
พ่อใหญ่
วันนี้นะครับมีเรียกหางประทัดด้วยเด้อนะครับผม มีเรียกหางประทัดด้วยเนาะ นี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ อ่ะนะครับกำลังเริ่มทำพิธีแล้วนะครับ
เดี๋ยวก่อนเด้อผมขออนุญาตนั่งตรงนี้หน่อยนะครับ
เริ่มทำพิธีแล้วเนาะ นะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นเลขหางประทัดด้วยเลขทูบด้วยนะครับสำหรับน้องเฟิร์นวันนี้ปล่อยแน่นอนเนาะนะครับผม
ครับ
ปล่อยแน่นอนเนาะนะครับผม
เริ่มทำพิธีแล้วน้องเฟิร์นกับท่าน ขุนท่านสอกระดูกผีนะครับ
มาแชร์ไปครับแชร์ไปเนาะแชร์ไปเลยนะครับแชร์ไปเด้อนะครับสาพิมพ์สาธุสาธุไปเด้อนะครับท่านผู้ชม อืม ใครที่เข้ามาแล้วนะครับพิมพ์สาธุสาธุนะครับภาพเสียงเป็นยังไงบ้างเนาะเน็ตผมเบิร์ดเด้อครับภาพเสียงอาจจะบ่ชัดนะครับเพราะว่าผมยังบ่เติมเน็ตนะครับบ่มีเงินเติมเน็ตเด้อพี่น้องเลย
อ่าอันนี้ก็คือ
ครับ
เอาทมเด้อวะเด้อ
เอาทม
อืม
ครับ
อ่าไม่ก็เรียกว่าเอาทม
เอาทม พ่อใหญ่ พอใหญ่พอใหญ่
พอใหญ่พอใหญ่
พอใหญ่
เอาทมเด้อเนี่ยเอาทม
ครับ
เอาทมมาแน่นอนวันนี้นะครับผม
แล้วก็เอาอ้อย เปิดมาซีควายจรู อ่ะโมแม่โมแม่จ้าจ้าโม โอ้ยเอา โอ้ยเอาทมโอ้ยเอาทม
นะครับ
สาธุสาธุครับผม
สาธุสาธุเด้อ ตาเอ้ย มากินมาอยากนะครับ อ่าให้พี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวยน้ำกันเด้องวดนี้
ห้ามผิดหุ่นเด้อ
ปังโอ้เดี๋ยวเราจะไปชมกัน เราจะไปลุ้นกันนะครับเราจะไปลุ้นกัน อืม อืม เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันนะครับเลขหางประทัดเนาะว่าจะได้เป็นตัวไหนนะครับเอาพิมพ์สาธุสาธุนะครับ ดูอยู่กทมชัดเจนดีขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ พี่สืบตระกูลนะครับผมเราลองไปดูด้วยกันนะครับพี่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาแนวทางของน้องเฟิร์นนะครับให้ คุณพี่อยู่ทางกทมอยู่ทางประเทศนอกแล้วก็อยู่หลายๆที่นะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ อีกสักครู่เนาะนะครับผมได้แน่นอนนะครับสำหรับแนวทางของน้องเฟิร์นนะครับต้นมะขามยักษ์นะครับท่านผู้ชมนะครับผม
อาจารย์ขอถือ เจ้าพิธีต้องถือใช่ไหม
อืม อืม
นะครับอาจารย์ขอดูหน่อย ตายนะครับตรงกันครับผม
อืม
มีด้วย
อ่ะนะครับ
มาเลยครับ
โอ้ได้สองสองตัวนี้เรียกหางประทัดสองสองกับสามศูนย์แปด
เลขนะครับเลขเป็นเลขประทัดนะครับเลขประทัด
หางประทัดได้สองสองกับสามศูนย์แปดเด้อนะครับ
มีเบิ้ลมีเบิ้ลมีมีเบิ้ลมีเบิ้ลครับ
อืม
ครับก็ดูเอาเองนะครับเลขหางประทัดครับเลขหางประทัด
สองสองกับสามศูนย์แปดเฮงเฮง เฮงเฮงงวดนี้เด้อนะครับผม
ก็ดูกันเอาเอง
ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้เนาะนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ดูกันเอาเองครับ
พิมพ์สาธุสาธุเข้ามาเด้อพี่น้องนะครับผมพิมพ์พิมพ์สาธุสาธุเข้ามานะครับ อีกสักครู่นะครับท่านผู้ชมเนาะอีกสักครู่นะครับ
ปูใหญ่ปูใหญ่
ปูใหญ่ปูเหลิมนะครับ อ่ะเราจะมาดูเลขทูบนะครับท่านผู้ชมนะครับ จะเป็นตัวไหนนะครับท่านผู้ชม
เฟิร์นความฝันน้องเฟิร์น
น้องเฟิร์นเด็ด
ก็คือทีเด็ดเลยนะครับ
อันนี้คือเลขศูนย์หกสามนะครับท่านผู้ชม
น้องเฟิร์นไม่บอกหลายตัวนะบอก สามตัวคู่เดียว
ศูนย์หกสามนะครับศูนย์หกสามเด้อนะพิมพ์พิมพ์พิมพ์มานะครับ
เม็ดเดียว
ศูนย์หกสามนะครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับเลขหัวหมู นะครับ
ต้องรอครับ
อ่ะเราจะไป
ยื่นคำท้าถิ่นอยู่
ติดตาม แนวทางของน้องเฟิร์นกันเลยนะครับ
ให้มาสองตัว
น้องเฟิร์นนี้
เลขทูปอะไรนะพี่
เตรียมพร้อมแล้วศูนย์หกสามครับ ศูนย์หกสามเนาะนะครับผม
<laughs> น้องเฟิร์นพร้อมแล้วนะครับคุณผู้ชมพร้อมแล้วที่จะปล่อยตัวเลข
นะนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็น
เนาะ ทีเด็ดทีเด็ด
ที่เด็ด
ที่เด่นในวันนี้
ทีเด็ด
ผู้ใดสิเอาก็มาเด้อผู้ใดบ่เอาก็
มาเด้อน้องเฟิร์นจะปล่อยแล้วนะครับพร้อมๆกัน
อ่า เตรียมปากกาเตรียมสมุดเตรียมปากกาเตรียมดินสอ
เตรียมเลยนะครับเตรียมเลยนะครับผม เอฟซี
เตรียมเตรียมดินสอเตรียมสมุดเตรียมปากกาได้ก็เตรียมถ้าเตรียมไม่ได้ก็จำจำไม่ได้ก็แคปแคปไม่ได้ก็อ่ะก็แล้วแต่คุณ
แบบไม่กัก <laughs>
มาแล้วครับ
เอาเอาเลยครับ
ให้น้องเฟิร์นเล่าเรื่องความฝันให้ฟังก่อนเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวมาทั้งหนวดมามาบ่
เอา
เอาเลยเนาะ
เอาเพิ่นเพิ่น
อ่ะ
นะ
เออมาครบกลมเกลี้ยง
พร้อมกันพร้อมกัน
เอาเล่าความฝันเป็นจังไดเนาะ น้องเฟิร์น
ให้น้องเฟิร์น
ความฝันนะคะ
ครับ
จ้า
ที่ฝันตอนแรกก็ประมาณช่วงตีหนึ่ง ค่ะ รอบนี้ตีหนึ่งนะคะ ก็ฝันเขียนใส่กระดาษเหมือนเดิมเลย
อืม
ครับผม
จ้ะ
อือฮึ
อ่าเลขบอกเลขเลยไหม
ได้
ฝันตอนตีหนึ่ง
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 ฝันถึงผู้ใด
ฝันครับผม
ฝันว่าตัวเองเขียนเลขใส่กระดาษเหมือนเดิม
อ๋อฝันว่าตัว
อ๋อ
เหมือนเหมือนที่เคยฝันมา
เองเขียนกระดาษเหมือนเดิม
เหมือน
มามามา
ใช่ค่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนสี่สามเลย
ตามงวดที่แล้ว
เหมือนงวดสี่สามเลย
อืม
ส่วนมากทุกงวดหนูก็จะเขียนใส่กระดาษ
ครับผม
อืม
ตลอดเลยค่ะ
ครับผม
ที่ผ่านๆมานะคะ
อ๋อครับ
รอบนี้ฝันครั้งเดียวอะ
รอบนี้ฝันครั้งเดียวค่ะตอนตีหนึ่งเขียนใส่กระดาษค่ะ
ฝันครั้งเดียว ตอนตีหนึ่ง เขียนใส่กระดาษฝันครั้งเดียว
แต่ช่วงจะเช้า
อืม
เหมือนแบบหนูหลับหลับตื่นตื่น
อืม
แล้วมีคนมากระซิบข้างหัวข้างหูว่า ให้ ซื้อเลขพศด้วยพศเกิดตัวเอง
พศคือให้ว่า
อืม
ใช่ค่ะเป็นวันเดียวกัน
จังสัน ใครวันนี้จะรู้ว่าอายุน้องเฟิร์นเท่าไหร่แล้วนะครับท่านผู้ชม
เท่าไหร่ อืม
เฮ้ยสิให้ที่บอสจังสี่
ก็ฝันแล้วมาแล้วครับ
อ่ะ
เอา
มาแล้วเลขามาแล้วครับ
เอาผู้นั้นผู้นั้นคนถือฉลากเลย
มาแล้วครับผมตัวเลขนะครับผมเอฟซี
อ้าวอ้าวนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าวเลขน้องเฟิร์นนะครับเลขน้องเฟิร์น
นะครับผมมาแล้วนะครับผม เลขน้องเฟิร์นมาแล้ว
เลขฝันคือตัวนี้นะคะ
นะ
อ่ะ
เลข
เลขฝัน
ช้าๆเด้อ
ฝัน
คือหก
หก
หก
หกแปด
แปด
แปด
เก้า
เก้าหกแปดเก้านะครับ
เก้าหกแปดเก้า
เลขฝันหกแปดเก้านะครับผม
เลขฝันหกแปดเก้า
เลขพศเกิดใช่ไหมครับข้างล่าง
อ่ะขอ
ค่ะ
ข้างล่างเลขพศเกิด
ห้าสามสอง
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 พศสองห้าสามสองค่ะแต่เฟิร์น
อ๋อ
ห้า
ตัดแค่ช่วงหลังเฉย
ห้าสามสองนะ
อ๋อ
ครับผม
อาจารย์ได้เน้น
สอง
สองห้าสามสองเอาไปไหลเบิ้งเด้ออายุ
ไหมครับ หรือว่าเน้นให้แล้ว
สองนะครับ
เพิ่นจาก
ครับสองตัวเนาะ
ปีก็ไปซื้ออายุเพิ่นนำ
น้องเฟิร์น
อ่า
เน้นให้เหมือนทุกครั้ง
เน้นแล้วค่ะ จะเป็นหกแปด
เน้นละ หกแปด
แปดเก้า แล้วก็หกเก้า
ครับผม
อือฮึ
ตัวนี้แถม
อ่า
อืม
เผื่อมาเบิ้ลค่ะหก
แถมให้เพื่อ
อืม
หกกับเก้าเก้า
ครับผม
แถมให้แถมให้
มีแถมด้วยนะครับผม
กันไว้นะ
หก
ค่ะ
แปด
หกแปดเก้า
แปดเก้าหก
หกแปดเก้า
หกแปดแปดเก้าหกเก้า
เก้า ส่วนมากน้องเฟิร์นจะบอกตัวแรกเลยนะจะถูกตัวแรกเลยทุกครั้งนี่จะถูกเป็น
อ่า
อืม
อ่า
เหมือนเหมือนที่เหมือนงวดที่แล้วก็เขียนข้าง
ส่วนมาก
อ่า
บนเป็นสี่สาม
จะออกเลขฝันนะคะ
อ่า
อืม
อืม
ค่ะ ที่ผ่านๆมาก็จะออกเป็นเลขฝันทุกครั้ง
อ่าฮะ
ทุกครั้ง
ค่ะ ส่วนข้างล่างเป็นเลขที่เขากระซิบบอก ค่ะ เป็นพ
อืม
อืม
ศเกิดค่ะ
ครับ
อ่ะ
ฝันนี้เมื่อคืนนี้ปู่มาเคาะหน้าต่างอีกไหม
เมื่อคืนนี้ไม่มีเสียงอะไรเลย แต่ว่าหมาหอน
มาหอน
ค่ะ
อ
โอ้คักเนาะคักเนาะมา
หมาหอนมากหมา
ืม
ฮอนเนี่ย
หอนเยอะ
หมาหอนนะครับ
เออ
นกกระห้องร้ายในหมู่เฮามาวันหนึ่งนกห้องกวกกักกวกกักเต็มเลย
อ่า อันนี้ได้ได้ได้บอกกล่าวอะไรท่านไหมว่าเราจะบนอะไรไว้อะไรไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้บนค่ะ
ยังไม่ได้บอกเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็วันนี้เรามาแก้บนนะ
ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้น้องเฟิร์นก็แก้บนให้แล้วแต่ว่าอ่าจะบนหรือไม่บนมันก็อยู่ที่น้องเฟิร์นนั่นแหละแต่ว่า
ครับผม อืม
บนเอาคักๆเอาให้มันสามตัวคักๆเหมือนงวดที่แล้วบอกว่าจะเอาอ่า
ครับผม
อ่าหมอลำนะ
ครับ
วสัน มามามาเปิดตรงนี้แต่ว่าไม่ได้สามตัวตรงนะไม่ได้สามตัวตรงก็ได้สองตัวนะถือว่าได้สองตัวน้องเฟิร์นก็ทำอ่าตามสัญญาอย่างน้อยก็ได้หัวหมูให้ท่านได้รับประทานท่านก็คง
ใช่ค่ะ
ครับผม
เอ่ยอยากกินหัวหมูกับเราไปก่อน
ค่ะ
ท่าน
อืม
ส่วนมากได้กินได้กินทุกงวดเลยหัวหมู
ยังบ่อยากฟ้อน เออสงสัยท่านที่เก็บเจ็บขาอยู่ท่านบ่อยากฟ้อน
ครับผม
อืม
อา
เมื่อยท่านเมื่อยอ่ะนะครับ
อ่ะ
อ่ะ
ครับผม
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับคนละไลค์
คักๆนะครับกับเลขน้องเฟิร์นนะครับ
เป็นตัวเลข
คนละแชร์พิมพ์สาธุ
ครับเลข
เลข
สาธุ
น้องเฟิร์น
น้องเฟิร์น
นะครับ
ไปเด้
นะครับแล้ว
ให้ชัดเจนนะครับ
อนะครับผม
อย่าลืม
เอฟ ซีเดี๋ยวเดี๋ยวให้
สรุปให้เนาะเลขน้อง
พิมพ์สาธุ
พี่เฟิร์น
เฟิร์นก็คือเลขความฝันนะครับ
สาธุไปเด้อนะครับ
ให้น้องเฟิร์นสรุปอีกครั้ง
คุณผู้ชม เลขความฝันก็คือเลข
หันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
หก แปดเก้า
หกแปดเก้านะครับแล้ว
แล้วก็
ชัดเจนนะครับ
ก็
มีตัดให้ตัดให้ก็คือเลขหก
เอฟ ซี นะครับผม
หกแปด
แปด แปด
หกแปด
แปดเก้าหก
เก้าหกเก้า
หกเก้า
เก้า
หกหกเก้าเก้านะครับ
เก้าเก้านะครับ
ครับผม
แล้วก็ส่วนเลข
ชัดเจนนะครับ เอฟซี
เลขอายุเลขกระซิบเลขกระซิบนะ
ทุกท่านนะครับผม เลขกระซิบ
อืม
ครับก็คือห้าสาม
นะครับผม
สามสองอืม
สองเนาะ
ห้าสามสองเป็นเลขกระซิบ
ห้าสามสอง
ห้าสามสองนะครับอ่ะ
นะครับท่านผู้ชมนะครับผมตามความฝัน
อืม
ขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาชม
ตาม ที่เห็นนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะ
นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
อืม อ่ะนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ได้ไปแล้วนะครับสำหรับ
เออถามความมั่นใจน้องเฟิร์นก่อนเนาะ
เอ่อมักตัวใดแห้งครับมักตัวใดแห้ง
ค่ะ มั่นใจเลขฝันนะคะ
มั่นใจเลขความฝัน
มั่นใจเลขฝัน
มั่นใจเลขฝันอีก
อืม
ครับผม
นะครับ
มั่นใจเลขความฝันนะครับ
ปกติเลขความฝันของน้องเฟิร์นนี่จะเข้าตลอดเนาะ
มั่นใจเลขฝันนะครับ
ค่ะ
อ
ส่วนื
ม
ส่วนเลขสองตัวน้องเฟิร์นก็คือหก แปดใช่ไหมครับ
หกแปดค่ะ
แปด
คือก็คือมั่นใจเหมือนเดิมหรือว่าจะวงกลมให้ไหมงวดนี้
อืม ครับผม
คนนี้ยังไม่วงกลม
วงกลมเดี๋ยวเอาไว้วงกลมอีก คลิปต่อไป
โค้ง
ค่ะ
คลิปต่อไปเดี๋ยวเจอน้องเฟิร์นวงกลมให้แน่นอนนะครับให้ทีเด็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
วงกลม ตัวเลขชอบเนาะ ครับผม
อืม
อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องเฟิร์นหลายขอบคุณน้องเฟิร์นหลายครับ
อ่ะ
ผม
ได้ไปแล้วนะครับขอบคุณน้องเฟิร์นเด้อนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้นะครับก็ได้ไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางของน้องเฟิร์นนะครับเลขความฝันนะครับ ให้พี่น้องนะครับลำลำเรื่อยๆนะครับมีเฮงปังๆเด้อทุกๆท่านนะครับให้ สมปรารถนานะครับ ลำลำเรื่อยๆนะกันสามตัวสองตัวนะครับเป็นเศรษฐีเงินล้านเด้อพี่น้องนะครับผม ผู้ใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่อง YouTube นะครับสาวสีขอผ้าล้อนำในกันแล้วกันนะครับนี่นะครับให้เบิ่งอีกก่อนที่จะลงไลฟ์สดเนาะให้พี่น้อง
ใช่ค่ะแต่เขียนใส่กระดาษ ฝันว่าตัวเองเขียนเลขใส่กระดาษ ใช่ค่ะกระซิบเอ่อช่วงเกือบจะเช้าแล้วค่ะประมาณตีสี่ตีห้าประมาณนี้ค่ะ
ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับให้พี่น้อง ลำลำไปด้วยสำหรับคลิปนี้ ขอคำว่าสวัสดีนะครับ
หนูจำไม่ได้ว่าเป็นเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย